สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Toram อีกแล้วนะครับ คือวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการเดิน quest ของ คนที่เพิ่งเล่นเกม Toram นะครับ เข้ามาเนี่ยคือ quest แรกเนี่ย มันก็จะให้ไปที่หุ่นไล่กาตัวนี้ใช่ไหมครับ คือผมคิดว่าการที่เราจะ ไป เดิน quest ให้ครบเลยเนี่ย มันจะยากใช่ไหมครับ เพราะว่าเลเวลของเราเนี่ยมันก็จะน้อยใช่ไหม โอกาสที่เราจะสู้กับ monster เนี่ยช่วงแรกๆมันยังง่าย แต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ทำให้ตัวเองมีเลเวลเพิ่มขึ้นก่อนเพื่อที่จะไปเดิน ผมคิดว่าดีที่สุดนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า quest เนี่ยมันเปิดตอนไหนเดี๋ยวขอดูก่อนนะออกได้ยัง เพราะมันยังไม่ให้ออกต้องไปเดินดูรอบๆก่อน ทำภารกิจไปเรื่อยจนกว่าจะสามารถออกจากเมืองนี้ได้นะครับ ออกจากเมืองนี้ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน ผมก็เป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มือใหม่หรอก นะครับ ไม่ได้มือใหม่ เป็นผู้เล่นที่เล่นมานานอยู่พักนึงแหละ แต่ก็ไม่ได้นานมากขนาดนั้น ก็เล่นเกมนี้ประมาณปีหนึ่งสักปีเกือบปีประมาณ9 เดือนกว่าๆเกือบปี ก็พอเข้าใจระบบมันบ้างนิดหนึ่งนิดหน่อย แล้วก็เดิน quest ก็คือแบบผมก็หาวิธีเดิน quest แบบตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยวิธีเดิน quest ของตัวเองนะเพื่อที่จะให้ มันเดิน quest แล้วแบบอันนั้นขึ้นนะครับ ทำ quest ไปเรื่อยเลยครับจนกว่ามันจะสามารถออกจากเมืองโซเฟียได้นะครับ โอเค มันออกจากเมืองได้แล้วใช่ไหมเราก็นะครับ ลองไปดูฝั่งนู้นว่ามันออกได้หรือยังนะผมไม่มั่นใจ เราจะใช้แบบเดียวกับพวกฟาร์มเวลเลยครับ ก็คือไปสถานที่เดียวกับพวกที่เขาใช้ฟาร์มเวลเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขานิเซลนะครับ ไปตีไอตัวที่เป็นลูกไม้ครับ เหมือนพวกลูกไม้อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ตีมันไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็แบบเก็บมันมาอะไรอย่างเงี้ย ตีมันไปเรื่อยๆอ้อลืมบอกครับว่าขั้นตอนแรกของการที่เราจะไปตีนะครับ อย่าเพิ่งเดินไปตีเลยนะ หาเพื่อนก่อนนะครับ ให้ไป add เพื่อนไว้ นี่คนนี้ก็ได้ เอ้ยไปไหนเดี๋ยว ผมจะ add เพื่อนเขาไว้นะ ไปหา add เพื่อนก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป add เพื่อนกันดีกว่า พอเราขอเป็นเพื่อนแล้วใช่ไหมครับ ก็กดไปที่นี่เลยครับ เมนูนะครับ แล้วก็มาที่ Community นะครับ เพื่อนนะครับ แล้วก็ ยืมทหารรับจ้างของเพื่อนครับ นี่ครับทุกคนมันก็จะมีทหารเยอะแยะมากมายเลยนะ ให้เราได้ เลือกใช้นะว่าเราจะใช้ใครอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่ได้รับเราเป็นเพื่อนเราก็จะใช้เขาไม่ได้นะครับ อย่างผมคิดว่าน่าจะคนนี้แหละ น่าจะดีสุด หรือเปล่านะ ไม่รู้อะ น่าจะคนนี้ โอเค ไปครับ ใช้สถานที่ฟาร์มเวลแบบพวก ฟาร์มเวลแบบปกติเลยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะต้องมาใช้ฟาร์มเวลแล้วนะครับ Let's go เลยครับ เป็นไงครับ ตัวหนึ่งหนึ่งเวลเลย นี่ ตัวหนึ่งอีกหนึ่งเวล นี่แน่ เวลขึ้นรัวๆเลย นะครับ ใช้ที่เดียวกับที่พวกฟาร์มเวลใช้เลย เรายังไม่ได้เดิน quest เลยนะครับ ผมยังอยู่ใน quest แบบ quest ต้นๆอยู่เลยนะ ระวังจะตายเอานะครับ ระวังจะโดนมอนตีตายนะ เพราะว่า damage เราไม่มี มาถึงปุ๊บเราทำงานได้ก็ต้องอัพไปเลยครับผมอัพเป็น STR นำนะของผมอะ เพราะว่าผมเห็นเขาบอกว่า STR เนี่ยมันเพิ่มคีนะครับ ก็จะอัพ STR เยอะๆนะครับ นี่ ก็เนี่ยครับ ยิงไปเรื่อยๆ เลเวลก็เพิ่ม เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่า ตรงนี้มีใครหรือเปล่า มี ถ้ามีคนมีตี้ว่างเราสามารถขอเขาเข้าปาร์ตี้ได้เลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ผมเขียนผิด ต้องอันนี้ โอเค พยายามอัพ status กับ พวก skill ไว้นะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย อาวุธที่เราใช้เนี่ยมันจะเบามากๆเลยนะครับ ต้องอัพ status ตลอดเพื่อให้ skill มันแรงขึ้นนะครับ อันนี้อัพ5ครับ อัพแค่5พอ นี่ครับ อันนี้คือข้อดีของการที่เรามีเลเวลเยอะๆ มันจะปลดล็อก skill ที่เรายังไม่มีเพิ่มขึ้นครับ อันนี้ผมอัพไป5เหมือนกัน เพราะเรายังไม่ได้ใช้อะไร อันนี้เป็นอะไรซ่อนตัวนะครับ ผมก็ยังไม่เคยลองหน้านี้ โอเค บูไฮ นี่ขนาดว่าเรา ไม่ได้ใส่ของคีก็ติดคีได้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับปั๊บปั๊บ
โอเคครับสำหรับใครที่ตีเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีของให้เราต้องเก็บทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ที่ได้จากที่นี่นะครับ ก็จะมี เป็นไม้นิเซลนะครับ แล้วก็ลูกไม้ฝาด นี่ครับลูกไม้ฝาด แค่นี้ครับ 2 อัน ส่วนพวกมีดก็คือ ทิ้งไปครับ แล้วเราก็จะออกไปตีเจ้าตัวเต่าที่เราเพิ่งผ่านมันมานะครับ เป็นเต่าเลเวล 40 นะครับ เราจะตีตอนเลเวล 35 นะครับ จนถึงเลเวล 44 เดี๋ยวเราไปตีเต่ากันเลยครับ โอเคครับ ที่นี้นะครับ เราก็จะมาตีเต่าตัวสีเขียวๆนะครับ ที่นี่นะครับ ก็คือทะเลสาบอีคูนะครับ ก็จะตีนี่แหละครับ เจ้าเต่าตัวนี้นะครับ ตีจนถึงเลเวล 44 นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราตีเต่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องกลับมาที่เมืองโซเฟียนะครับ แล้วก็วิ่งไปที่บอร์ดนะครับ โอเคครับ พอเรามาถึงนะครับ ก็ให้กดเข้าไปซื้อของที่บอร์ดเลยนะครับ ให้ซื้อของที่มีชื่อว่าใบจักรพรรดินียุคโบราณนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับว่า จะเจอไหมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กดให้กดคำว่าตามราคานะครับ แล้วก็เขียนไปเลยครับว่าจักรพรรดินะครับ จักรพรรดิต้องเป็นรอเรือ ไม่ใช่จักรพรรดิแบบนี้ เดี๋ยวเขียนผิด <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ครับจักรพรรดิแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอนี่ครับสุสานจักรพรรดินียุคโบราณอันแรกนะครับ ราคามันก็จะอยู่ประมาณ 3,000 ครับ ตอนนี้นะ แต่ผมคิดว่าราคาน่าจะขึ้นไปประมาณ 4,000 ต่อ1ชุด แต่ว่าผมมี สุสานจักรพรรดินีอยู่แล้วครับ ก็ จะใช้อันนี้นะครับ แล้วก็วาร์ปไป โอเคครับ พอวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ เราก็ต้องเดินไป ตรงชั้น2นะครับของที่นี่นะครับ ก็จะต้องเดินเข้ามาในเมืองนะครับ เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาครับ เสร็จแล้วเราก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงครับ แล้วก็ขึ้นสะพานนะครับ โอเคครับ พอขึ้นสะพานมาเสร็จครับ เนี่ยครับ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีปาร์ตี้ ที่เขามาฟาร์มเวลตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับ เราสามารถที่จะขอเข้าร่วมปาร์ตี้ที่จะฟาร์มเวลได้นะครับ หรือไม่เราก็ หาทหารรับจ้างที่เป็น สายเวทนะครับ แล้วมี skill หมู่อย่างเช่น Final นะครับ กับ skill พายุนะครับ ก็จะช่วยทำให้เรา ฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าหาตีได้ก็แนะนำให้หาตีดีกว่าครับ โอเคครับ หลังจากที่เราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปฟาร์มเจ้าสคูเรตนะครับ หรือเจ้าไอหมาเหล็กตัวนี้นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ชั้น 3 ของสุสานจักรพรรดินีนะครับ ซึ่งผมจะเดินให้ดูในคลิปนะครับ ก็มาดูกันว่ามันไปที่ไหนนะครับ แต่ว่าที่นั่นเนี่ยจะมีคนฟาร์มน้อยมากๆ ผมแนะนำให้หาทหารนะครับ หรือว่า ตัวละครของเราอีกตัวหนึ่งถ้าเรามีโทรศัพท์2เครื่องนะครับ ไปช่วยตีจะดีกว่า เพราะว่าเลเวลเราเนี่ยช่วงนี้จะโดนพวกนี้ตีง่ายมากเพราะเลือดเราน้อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับกับ เจ้าหมาเหล็กตัวที่2นะครับ ที่ที่2เราก็คือจักรพรรดินี ยุคโบราณ Area 3นะครับ เราสามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้จนถึงเลเวล 60 นะครับ ที่ผมเคยเห็นเขาพูดกันมานะก็คือ 60 มันไม่ถึงหรอก มันประมาณ 50 57 อ่ะ มันจะได้จากตรงนั้นอ่ะ เพิ่มจากตรงนั้นนะประมาณ 2 เวลประมาณเนี้ย ก็จากตรงนั้นถ้าผมฟาร์มมาผมคิดว่าได้ประมาณสัก 57 นะ 54 ไป 57 ผมว่าพอได้ แต่มากกว่านั้นคงไม่ได้แล้วครับ ก็ถ้าฟาร์มตรงนี้เสร็จก็วาร์ปกลับเมืองโซเฟียครับ โอเคครับ หลังจากที่เราฟาร์มเวลกันเสร็จนะครับ ก็ กลับเมืองโซเฟียนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปทำ quest แบบปกติได้แล้วนะครับ หรือ quest หลักได้แล้วนะครับ เพราะว่า เลเวลของทุกคนตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะยิงตัวละครใน quest ช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะนัดเดียวหรือแค่2นัดก็คือตายแล้วนะครับ ส่วนธนูที่ผมใช้เนี่ยราคามันก็จะถูกมากๆเลย เงินก็จะได้จากการที่เราเอาขยะมาขายนะครับ ใครที่สงสัยว่าเอ้ยขยะขายที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ อีกทีหนึ่งว่ามันขายที่ไหนนะครับ แล้วก็ ของบางอย่างเนี่ยเราสามารถขายในบอร์ดแล้วมันได้ราคามากกว่าขายกับขยะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูดีๆนะว่าอะไรขายได้มากได้น้อยนะครับ นำเงินที่ขายได้นะครับ มาซื้ออาวุธนะครับ ช่วงแรกอย่าไปซื้อของที่มันแพงนะครับ ให้ซื้อของถูกๆนะครับ แบบ ราคา 3,000 4,000 5,000 ประมาณนี้ครับ ที่มันไม่เกิน 10,000 เนี่ยผมคิดว่าผู้เล่นใหม่อย่างเราเนี่ยสามารถหาได้ เพราะอย่างผมเนี่ย แค่เล่นไม่นานก็สามารถ หาเงินได้ 20,000 แล้วนะ ผมใช้เวลาเล่นอยู่ประมาณแป๊บเดียวก็ 20,000 แล้วนะครับ ก็คือเอาของมาขายครับ แบบของมันก็ไม่ได้แพงหรอก ถ้าขายกับ NPC นะครับ ก็ได้ชิ้นละประมาณ 2 บาท 3 บาท อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่า เราเก็บมาในปริมาณมากครับ มันก็ อย่างเช่นถ้าเราเก็บมา 99 ก็ตีซะว่า 100 จาก 3 บาท เราก็ได้เป็น 300 ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกบวกเพิ่มไป โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ว่า มีคำถามนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบนะครับ เจอกันครับ